สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ก็ตัวนี้ทุเรียนพี่ก็โตเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ครับ คาดว่าจะเก็บเกี่ยวประมาณเมื่อไหร่อะครับ
น่าจะปลายเดือนมีนาค่ะ
อ๋อ แล้วสวนพี่มีใบ GAP หรือยังครับเนี่ย
ยังไม่มีเลยค่ะ ใบ GAP คืออะไรอะคะ
GAP คือการปฏิบัติที่ดีทางการเกษตรในการผลิตพืช เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพ ปลอดภัยทั้งต่อผู้ผลิตและผู้บริโภค ประโยชน์ที่จะได้รับจากการปลูกพืชในระบบมาตรฐาน GAP ก็คือ จะทำให้ผู้บริโภคมีความเชื่อมั่นในผลผลิต ผลผลิตมีคุณภาพ ลดการใช้สารเคมี มีความปลอดภัยต่อผู้ผลิตและผู้บริโภค และผลผลิตมีมาตรฐานสำหรับการส่งออกครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วพี่ต้องทำยังไงอ่ะ เพราะว่าพี่ก็ทำสวนมาตั้งนานแล้วก็ยังไม่เห็นได้มีเหมือนเขาเลยไอ้ใบ GAP เนี่ยค่ะ
ง่ายนิดเดียวครับ เพียงแค่เตรียมความพร้อมตามข้อกำหนด GAP พืช แปด ประการ พร้อมด้วยสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชน สำเนาเอกสารสิทธิที่ดิน และเตรียมข้อมูลการปลูกพืชจำนวนต้น พื้นที่ปลูก และผลผลิตที่คาดว่าจะได้รับ แล้วนำเอกสารไปยื่นที่สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ หก จันทบุรี ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรจันทบุรี หรือฝากยื่นเอกสารได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดตราด หรือสำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เทคนิคการใช้ใบรับรอง GAP ให้ถูกต้องจำง่ายๆ สี่ไม่หนึ่งต้อง ป้องกันการสวมสิทธิ์ หนึ่ง ไม่ให้ใบรับรองแก่ผู้อื่น สอง ไม่ขายใบรับรองให้แก่ผู้อื่น สาม ไม่ให้ผู้อื่นถ่ายภาพใบรับรอง สี่ ไม่เผยแพร่ใบรับรองสู่สาธารณะ และสุดท้ายต้องเขียนรายละเอียดในใบรับรองทุกครั้ง GAP มีแล้วดีแน่นอนครับ
แน่นอนค่ะ